สวัสดีครับพบกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องสมาชิกวุฒิสภา ทุกคลิปเลยในวันนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นควันหลง ตั้งใจจะพูดมาหลายวันแล้วแต่ก็รอให้มันตกผลึกถึงตอนนี้ก็จะมีเรื่องจะพูดเยอะแยะมากมาย จะเป็นคลิปของ จะเป็นเรื่องของคุณสมชายแสวงการ ที่ออกมาเปิดประเด็นในเรื่องการเลือกตั้งสว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณสันทนะที่มาเปิดประเด็นในการเลือกตั้งสวเช่นเดียวกันครับแต่ครั้งนี้เป็นเรื่องราวของทนายตั้มครับ ซึ่งซุ่มเงียบเลยไม่มีใครรู้นะว่าทนายตั้มไปสมัครสวเงียบกริบสิทธิ์สายหน้าเลยทีเดียวและยังไงครับก็ปรากฏว่ามีคนรู้ก็เพราะว่า ได้ผ่านการเลือกตั้งในระดับจังหวัด คือหลายคนก็อายนะครับก็ไม่กล้าบอกใครหรอกว่าไปสมัครครับเพราะว่าเกิดตกรอบแรกหรือตกรอบอำเภอมันก็จะเสียรังวัดมันก็จะเสียฟอร์ม ก็เลยรอ พอตอนนี้มันได้ผ่านไประดับจังหวัดแล้วก็ถือว่าไม่เป็นไรแล้ว ถือว่าไปคุยโม้ได้แล้วว่าเป็นสวระดับจังหวัด พระพวกเพื่อนผมหลายคนที่พิษณุโลกก็ได้ไปเข้าสู่ระดับจังหวัดหลายคนที่รู้จักอย่างน้อยก็มีห้าคน แล้วไงต่อ แล้วทนายตั้มก็ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังแล้วกันนะว่าเขาโพสต์ว่าอย่างไร หัวข้อเขาก็คือเจอกับตัวฮั้วเลือกสวก่อนได้รับความเห็นใจผ่านสู่ระดับประเทศ ทนายตั้มบอกว่า หัวข้อเลือกสวมีฮั้วจริงไหม ระบุว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เคยคิดจะสมัครสวจนก่อนวันรับสมัครไม่กี่วัน มีพี่ๆที่นับถือคือคุณอุเทนศรีพินโยโยเป็นคนสนิท ผู้นำฝ่ายค้าน ผู้นำฝ่ายค้านก็คือ ใครวะคุณชัยธวัฒน์ คุณชัยธวัฒน์เป็นคนสนิทคุณชัยธวัฒน์ แนะนำว่าควรจะลงเพราะว่า ผมเป็นคนกล้า มีความสามารถสามารถทำประโยชน์กับประเทศชาติได้มากอันนี้ทนายตั้มไม่ได้บอกเองนะ คนสนิทของผู้นำฝ่ายค้านเป็นคนบอก ผมก็เลยเริ่มหาข้อมูลวิธีการเลือกกฎกติกาต่างๆเลือกลงกลุ่มสิบเจ็ดประชาสังคมในนามมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนที่จังหวัดสมุทรสาคร ในช่วงแรกไม่ได้บอกพี่ๆผู้สื่อข่าวกับประชาชนว่าจะลงเลือกในครั้งนี้เพราะคิดว่าคงไม่ผ่านระดับอำเภอหรือระดับจังหวัด พอได้สัมผัสการเลือกตั้งถึงรู้ว่ามีการ มีทั้งจัดตั้งการฮั้วกันมาก เอาใหม่ พอได้ไปสัมผัสการเลือกตั้งถึงรู้ว่ามีทั้งการจัดตั้งและการฮั้วกันมาก ในช่วงแรกผมไปแนะนำตัวกับใครมีแต่คนบอกเขาชอบทนายตั้มนะแต่ผมมีสายของผมแล้วไม่สามารถเลือกทนายตั้มได้ ผมก็พยายามไปกลุ่มต่างๆเพื่อแนะนำตัวตั้งแต่ระดับอำเภอพอส่งไปใบแนะนำตัวไปแป๊บเดียวก็โดนถีบออกจากกลุ่ม ตอนนั้นผมคิดว่าคงจะจบแล้วนะน่าจะตกรอบตั้งแต่ละอำเภอแต่หลังจากที่ผมโดนถีบโดนกีดกันด้วยวิธีต่างๆก็เริ่มมีคนเห็นใจ และสงสารผมทักไลน์มาให้กำลังใจกลุ่มที่โดนจัดตั้งมาก็เริ่มมารับสารภาพกับผม แล้วเอาโพยมาให้ดูบอกว่าผมต้องเขียนเบอร์ตามที่แกนนำพรรคการเมืองใหญ่ในจังหวัดสมุทรสาครสั่งมา ซึ่งในกลุ่มของทนายตั้มมีคนของเขาอยู่ พอผมรู้จำนวนคนที่พรรคการเมืองใหญ่จัดตั้งขึ้นมามันมีจำนวนแทบจะเกินครึ่งของผู้เข้ารอบระดับจังหวัด มันยิ่งทำให้ผม ท้อไม่ได้ผมจึง คิดว่าเราต้องสู้ ถ้าปล่อยไปแบบนี้สวทั้งประเทศก็ต้องเป็นสวมีสังกัดพรรคการเมือง ประเทศชาติจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้อย่างไรผมจึงพยายามมากกว่าเดิมเข้าหาผู้สมัครแทบทุกคน ไม่ว่าจะกลุ่มไหนหรือโดนจัดตั้งมาหรือเปล่าเพื่อแนะนำตัวและบอกให้รู้ผลร้ายถ้าสวอยู่ในการครอบงำของพรรคการเมือง วันเลือกตั้งระดับจังหวัดผมไม่รู้หรอกว่าจะผ่าน ไหม เพราะมันยากเหลือเกินแต่ผมพอผลออกมาผมได้ลำดับหนึ่งในสาย อาชีพระดับจังหวัดทำให้รู้ว่าเรายังมีความหวัง ยังมีคนอีกหลายคนทั้งที่ถูกสั่งให้เลือกใครมาหรือกลุ่มอิสระเห็นความตั้งใจของผมและอยากให้ประเทศเปลี่ยนแปลงไปทางดีขึ้น สุดท้ายผมอยากจะฝากข้อความไปถึงผู้สมัครสวทั้งประเทศไทยว่าไม่ว่าจะเข้ามาด้วยเงื่อนไขอะไรตอนเข้าคูหาขอให้พวกเราเลือกคนเก่งคนดีคนที่มีความสามารถเข้ามาเป็นสวเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ดีกว่านี้เถอะครับอย่าเลือกใครก็ไม่รู้ที่เขาสั่งมาเลยครับ อ่านแล้วเป็นไงดูดีเปล่าวะดูดีชิบหายเลย ทนายตั้มแม่งเป็นฮีโร่อะ แม่งเจ๋งจริงๆแต่ถ้ามาลงวิเคราะห์ด้วยสมองสติปัญญานะ ด้วยความฉลาดอันน้อยนิดของผม หนึ่งทนายตั้มบอกว่ามีการจัดตั้ง จากนักการเมือง ในระดับจังหวัดจังหวัดสมุทรสงครามมีใครบ้างว่าเป็นบ้านใหญ่สมุทรสงครามก็เป็นคนคนนั้นแหละเขาจัดตั้งมา ไม่ใช่ก้าวไกลแน่ เพราะว่าที่ปรึกษาหัวหน้าพรรค ก้าวไกลที่ปรึกษาผู้นำฝ่ายค้านพรรคก้าวไกล เป็นคนแนะนำให้ทนายตั้มสมัคร นะ โอเค แล้วที่เขาลือกันว่าด้อมส้มก็ส่งคนเข้าไปเยอะแยะมากมายแต่ละจังหวัดอันนั้นไม่จริง ไม่จริงทนายตั้มบอกไม่มี ไม่มีพวกด้อมส้มไม่มีพวกก้าวไกลมีแต่พรรคใหญ่ในจังหวัดสมุทรสาคร แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นทนายตั้ม ได้รับการเลือกตั้งไประดับจังหวัดได้ไงวะถ้าเขาแต่งตั้งมาถ้าเขามีการฮั้วกัน ทนายตั้มไปฮั้วกับใครครับ ทนายตั้มไปได้คะแนนจากไหนครับ คนพวกที่เขาจัดตั้งมา เขาเลือกทนายตั้ม เลือกทำไมครับ ทนายตั้มเป็นคนเก่งกล้าสามารถเป็นคนดีมีชาติตระกูลอย่างนั้นเหรอครับคนอื่นเขาไม่มีเหรอครับต้องทนายตั้มคนเดียวเท่านั้นเหรอครับ ดูและการพูดแบบนี้เป็นเหมือนดาบสองคม ผมก็คิดว่าเฮ้ยพวกด้อมส้มเลือกทนายตั้มหรือเปล่าวะ ที่เขาลือกันเขาด่ากันว่าด้อมส้มแม่งจะครองเมืองสวด้อมส้มแม่งจะอยู่เต็มไปหมดเลย ออกมาโพสต์อย่างนี้เข้าตัวเองนะทนายตั้มนะไม่ได้มีดีเดออะไรเลยเพราะว่าถ้ามีการจัดตั้งจริง ทนายตั้มตกรอบครับ ตกรอบไปตั้งแต่ระดับอำเภอแล้วไม่ไปถึงระดับจังหวัดหรอกครับ และถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้ในระดับจังหวัดของจังหวัดสมุทรสาครต้องเป็นโมฆะครับ โมฆะทนายตั้มไม่มีสิทธิ์เป็นตัวแทนระดับจังหวัด คืออย่ามาโพสต์เอาดีใส่ตัวช่วยให้เพื่อนเลยนะครับ ถ้าเกิดมีจริงนะครับทนายตั้มลากคอมันออกมาไอ้คนที่ถือโพยมาให้ทนายตั้มดูไอ้คนที่บอกว่าไอ้บ้านใหญ่เนี่ยส่งมา เอามาให้ดูเพราะอย่างนี้มันก็เหมือนกับหมอวรงค์บอกว่ามีสายลับ คือคำว่าสายลับเนี่ยคือไม่ไม่รู้ว่าใครไง เข้าใจป่ะ อันนี้คือใครอันนี้มีตัวตนมีคนที่เข้ามาก็ไปเช็คชื่อได้เลยที่เข้ามาแม่งมีกี่คน ที่มาสมัครสวในจังหวัดสมุทรสาครมีกี่คนเป็นคนของบ้านใหญ่กี่คนและคนไหนเอาโพยมาให้ดูคนไหน ออกมาสารภาพว่าบ้านใหญ่สั่งการมา ฟังแล้วแม่งก็งงๆนะ ออกมาเพื่ออะไร ออกมาเพื่ออยากจะเป็นสวจริงๆหรือยังไง แล้วมันก็คว้างงูไม่พ้นคอครับ คือเรื่องแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นจริง ต้อง ลากคอมันมาลงโทษไปแจ้งกกตเลยไอ้ตัวไหนอ่ะที่มันเอาโพยมาให้ดู ตัวไหน ไปบอกด้วยปากเปล่าเดี๋ยวกกตเขาจะสืบเองเขาจะเลือกไปสืบเองไปสอบสวนเอง ว่ามันเป็นใคร การเลือกตั้งสวระดับจังหวัดที่ผ่านมานะครับ คนที่ผ่านเข้ารอบก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่เห็นออกมาโวยวายแล้วว่าการเลือกตั้งแม่งไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงไม่มีอะไรเห็นมีทนายตั้มคนเดียวนะครับ นอกนั้นก็จะมาโจมตีบางคนก็บอกเป็นสายลับเข้ามาบางคนก็บอกนู่นนี่นั่นนั่น พูดถึงคนที่ไม่ได้นะพวกคนได้ไม่มีปัญหาไม่พูดอะไรคนไม่ได้ก็จะพูดมีคนสนธยานสวัสดีที่ยอมรับการตัดสินแล้วก็บอกว่า ถูกต้องแล้วการเลือกตั้งสวครั้งนี้ อ่ะ ผมก็วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ไปแบบนี้นะครับผมก็จะต้องข้อตั้งข้อสังเกตกับทนายตั้ม แล้วถ้าทนายตั้มมีข้อมูลจริงๆต้องเล่นงานมันครับไม่อย่าพูดลอยๆมาโพสใน เฟซบุ๊ก อันนี้ไม่ไม่ไม่โอเคครับ เพราะว่า มันก็จะทำให้บ้านใหญ่ของจังหวัดสมุทรสาครเขาเสียหายเขารู้เรื่องเปล่าก็ไม่รู้ แล้วเขาทำไมต้องการให้คนของเขาเป็นสวเหรอขนาดนั้นเลยเหรอวะ ฮะ เออ โอเค ผมเข้าไปเช็คดูนะครับ ไปหาคนที่ชื่ออุเทนศรี พี่โยโยนะไม่มีนะ ไม่มีที่ทนายตั้มบอกว่าเป็นคนสนิทของท่านผู้นำฝ่ายค้าน ก็มีแต่อุเทนชาติพินโย ซึ่งเป็นคนสนิทของผู้นำฝ่ายค้านคือคุณชวนหลีกภัยครับ ไม่ใช่คุณชัยธวัฒน์ และทำให้ผมสับสนนะและปรากฏว่าไอ้บ้านใหญ่สมุทรสาครเนี่ย ไปเช็คดูแล้ว ก้าวไกลแลนด์สไลด์ครับ ก็แสดงว่าที่มีหัว มีโพย มันเป็น บ้านใหญ่คือก้าวไกลหรือเปล่าวะ คืองงๆครับทนายตั้มออกมาแล้ว มันก็สับสน นะ คือบอกว่าอุเทนศรีพินโยโย เป็นคนสนิทท่านผู้นำฝ่ายค้านแนะนำว่าให้มาลงสมัคร คือ เป็นคนสนิทของท่านผู้นำฝ่ายค้านคนไหนอะ ฮะ ผมก็เลยสับสนคิดว่าเป็นคนสนิทของคุณชัยธวัฒน์ เพราะทนายตั้มครับตอนนี้คุณชัยธวัฒน์เป็นผู้นำฝ่ายค้านนะครับไม่ใช่คุณชวนหลีกภัยนะครับ แล้วคุณเชียงหลีกภัยก็เป็น โอ้เป็นผู้นำฝ่ายค้านแม่งสมัยไหนวะ ไม่ได้เป็น ให้ผมงงผมงงหรือทนายตั้มงงก็ไม่รู้แล้วตกลงบ้านใหญ่มันคือใครวะ มันคือก้าวไกลหรือเปล่าวะผมก็งงไปอีกโอเคสรุปแล้วก็ช่างมันนะครับ ใครจะเป็นคนให้ทนายตั้มสมัครจะเป็นคนสนิทของผู้นำฝ่ายค้านคนไหน ก็ช่างมัน บ้านใหญ่ของจังหวัดสมุทรสาครคือใคร ก็ช่างมันถ้าบ้านใหญ่แล้วสสในบ้านใหญ่สอบตกหมดเลยพรรคก้าวไกลได้เป็นสสแลนสไลด์ ก็ช่างมันแล้วกันก็เอาอย่างนี้แล้วกันว่าทนายตั้ม ออกมาโพสต์ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ให้มันเคลียร์ว่ามันเป็นยังไงพูดไปอย่างนี้มันก็ยิ่งสับสนไปใหญ่ครับการโพสต์ออกแบบนี้ก็ยิ่งสับสนไปใหญ่เลยนะครับผมโอเคครับทำให้ผมสับสนไปด้วย นะ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น กับบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับ ผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับใครจะชอบใจก็โอเคไม่ชอบใจก็ช่างหัวคนไม่ชอบใจนะครับผมผมไม่ได้ มีผลอะไรกับชีวิตผม นะ แต่ถ้ามีผลกับชีวิตผมมีผลกับกองทุนอิสรพลก็คือซื้อหนังสือผมเยอะๆครับตอนนี้ธรรมะสไตล์กิจใกล้เสร็จแล้วครับจองได้ครับเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทเงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็มาจรจัดนะครับ แล้วก็จะดูใน YouTube ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยหนึ่งในนั้นก็จะมีหนังสือครับคาถาตำราพลิกชีวิตเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับองค์เทพเจ้าพิธีกรรมพิธีการบทสวดเครื่องสักการะทั้งหมดไว้ในเล่มนี้ สมควรมีไว้ติดบ้านติดรถติดห้องพระติดห้องนอนนะครับแล้วก็มอบให้กับคนที่รัก เงินเข้ากองทุนอิสรพลเช่นเดียวกันครับผม ติดต่อผมทาง เฟซบุ๊ก ดรกิจพลเดชวิสัยอดีไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน จะคุยเรื่องสัพเพเหระจะสั่งซื้อของหรือจะร้องเรียนต่างๆตอนนี้ผมรับทำไว้สองคดีครับคดีแรกผู้การระดับผู้การนะครับมาร้องเรียนผม เรื่องเกี่ยวกับมีการคอร์รัปชันในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหกร้อยล้านบาท คดีที่สองก็คือเรื่องของมาดามเปิ้ลนะครับที่ อดีตผัวไปโป้ปดมดเท็จในรายการโหนกระแส ของคุณหนุ่มกรรชัยทั้งชั่วโมงก็มีสองคดีนี้นะครับสำหรับคดีของตัวเองก็คือสวสมชายแสวงการ ที่แจ้งความหมิ่นประมาทผมก็โอเคก็ไม่เป็นไร ก็แจ้งก็แจ้งกันไปเป็นเรื่องจิบจิบไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารอะไรก็ขอบคุณผู้ที่ให้กำลังใจผมขอบคุณผู้ที่สนับสนุนนะครับ ทั้งส่งกำลังใจมาทั้งสนับสนุนค่ารถค่าทนายมาก็ยินดีน้อมรับนะครับผม นั่นคือเรื่องราว ที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตาม กริชโพสต์ Channel ด้วยดีเสมอมาขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหา มีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับเดิน